กราบสวัสดีครับผมมาพบกับจารย์ดู๋คนดีคนเดิมอีกแล้วนะฮะ วันนี้จารย์จะมาแจกสูตรหวยยี่กีแบบรูดตัวเดียวแบบฟันตัวเดียวแบบเต็งๆเลยนะฮะ ตามฉบับสูตรตู่รูเตี๋ยวของจารย์ดู๋นะฮะ แต่ก่อนอื่นนะฮะที่เราจะไปรับชมกัน จารย์จะเตือนไว้ว่าไม่มีสูตรไหนนะฮะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เราเข้าทุกไม้เราเข้าทุกรอบนะฮะ ถ้าใครไปดูช่องไหนมาแล้วก็ เขาบอกว่าการันตีแน่นอนนะครับผมไม่มีนะครับผม นะ ไม่มีนะอ่าฮะเราไปเข้าสูตรกันเลยวันนี้สูตรง่ายมากเลยฮะรูดตัวเดียวนะครับ อ่า ตอนนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วฮะรอบที่เจ็ดสิบเก้าฮะของเว็บจริงใจเบ็ดของเรานะฮะจารย์เล่นเว็บนี้มานานแล้วฮะ สองสาม ปีแล้วฝากถอนโอนไว มากนะฮะ จากที่จารย์เคยสัมผัสนะครับผม และเล่นมาหลายเว็บมากนะฮะตอนนี้รอบที่เจ็ดสิบเก้า อ่าเราตั้งก่อนครับรอบที่เจ็ดสิบเก้าแล้วสองตัวบนคืออะไรสองตัวบนออกแปดหนึ่งนะฮะ สองตัวล่างออกแปดเก้านะครับผม อ่า อันนี้สูตรนี้ง่ายมากเลยนะฮะทุกคนลองไปทำตามกันได้แต่จารย์จะแนะนำก่อนนะฮะให้เทสสูตรก่อนทุกครั้งนะฮะที่เอ่อเลขรอบถัดไปจะออกนะจ๊ะอ่า สูตรก็คือให้เอา เลขตัวท้ายของสองตัวบนบวกกับเลขตัวท้ายของกับสองตัวล่างง่ายไหมครับง่ายหรือเปล่าอ่าแล้วเราไปดูกันนะเราไปลองเทสสูตรกันว่าจะเข้าแบบนั้นหรือเปล่านะฮะเอาเอาหนึ่ง หนึ่งนะครับผมบวกกับเก้านะฮะแล้วก็บวกกับเลขคงที่นะสามมาจากไหนนะฮะสามคือเลขคงที่ของเรานะฮะเลขคงที่นะครับผม อันนี้จารย์เป็นคนคิดสูตรเองนะฮะเลขคงที่นะจ๊ะ ถ้าใครไม่เชื่อไปดูคลิปที่แล้วได้นะฮะเลขคงที่จารย์ก็มีนะฮะอ่าบวกกันได้เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกอีกสามเป็นสิบสามนะฮะ สิบสามนะครับผม สิบสามและให้เอาเลขหลักหน่วยหรือเลขตัวท้ายนะฮะเอ่อให้เอาเลขหลักหน่วยหรือเลขตัวท้ายนะฮะเอามาเป็น เอาเอามาเป็นเลขรูดตัวเดียวฟันแบบตรงๆไปเลยนะจ๊ะ นี่เราจะได้สามนะครับผมได้สามอืมแล้วเรามาดูกันนะฮะว่ารอบที่แปดสิบจะออกอะไรนะครับผม อ่า ตามนั้นเลยนะครับอันนี้สูตรง่ายไหมทุกคนสูตรง่ายไหมฮะเออง่ายลองทำตามแต่นะที่แนะนำก็คือต้องเทสสูตรทุกครั้งนะฮะไม่มีสูตรไหนสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่าอันนี้ดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับผมอันนี้สูตรรูดตัวเดียวฮะ สิบเก้าบนสิบเก้าล่างนะจ๊ะอืมหรือสิบเก้าประตูนะจ๊ะ อ่ะเอาลองไปทำตามกันนะฮะว่าจะออกหรือเปล่าเอาเรามาดูกันฮะว่า เอ่อ รอบที่แปดสิบอะ จะออกอะไรฮะ รอสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ รอให้ผลรางวัลมันออกก่อนเนาะ โอเคครับผม ตอนนี้ผลรางวัลก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ตัวบนนะฮะออกหนึ่งเก้าฮะ ตัวบนแล้วถูกไหมหนึ่งเก้าตัวบน ตัวบนออกหนึ่งเก้า ตัวล่างออกอะไรฮะ ตัวล่างออกสามสามโอ้โหสามสามเบิ้ลเลยนะฮะ โอ้โห อันนี้ก็ถูกร่างนะฮะ รับเต็มไปนะฮะ เพียงแค่นี้นะฮะ สูตรแค่นี้เองทุกคน ลองเอาไปทำตามแล้วดูเป็นแนวทางไว้ก็ได้นะครับ อ่าฮะ วันนี้ก็รับเต็มไป แล้วเดี๋ยวจารย์ดู๋จะมีสูตรไหนต่อไปก็รอติดตามรับชมกันได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาลงไปก่อน สวัสดีครับ